สวัสดีครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ หากินหาอยากตามประสาบ้านเฮาเนาะครับ บ้านนอก ก็จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ ตื่นมาก็ได้ ยามมื้อเช้าก็หากินหาอยากครับ มื้อนี้ก็กินของสูงเนาะครับ แหย่ไข่มดแดง เห็นบ่ครับ ไข่กำลังสิต่งครับ แล้วผมจะเอาลงไม้ส้มนะครับ ใส่ๆ มาเบิ่งดู โอ้ มีไข่อยู่ครับ งั้นผมจะเอาไม้เขี่ยมึงนะครับ นี่เพิ่นใส่แน่นี่ก็มีเด้อครับ ไหนดู ปาด ไข่ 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 ไข่กำลังต่งครับ มาครับ อุ้ย ฮังเดียวเลยครับเนี่ย ไข่ต่งๆ เนี่ย แล้วผมก็ใส่คุไว้นำนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เขาเอิ้น เดี๋ยวผมสิพาเขามาข้างในเนาะครับเนาะ ตัวนี้บ้านผมก็เอิ้นแม่เป้งนะครับนี่ แม่เป้งครับ บ่ได้เลือกเลยครับ เมือจั่งสิเลือก เลือกเอาแม่แดงๆ มันออกนะครับ เพิ่นบ่ได้ตายเด้ครับนี่ แม่มดแดงนี่ จักหน่อยเอาออกเพิ่นก็ฟื้น เฮาก็มาปล่อยตามธรรมชาติคือเก่าครับ บ่ตายดอก ถือว่าบ่ได้ดับแนวนะ ยังสิไปแหย่อีกบ่
แหย่อีกอยู่
นะ มันสิไปแหย่ได้ครับ มื้อนี้สิเอาจักโลหนึ่งแล้วเนาะ
เอาจักโลหนึ่งอะละ
อุ้ย ไข่ต่งหลาย ไข่ต่งหลาย
เลี้ยงไว้
ใส่เอามาเข้าฮ่มเบิ่งดู พี่ๆ เอาย้ำพี่ดู
เอามื้อละโลนั่นละ ก็ของเลี้ยงเอง
อุ้ย มึงดูครับผม อุ้ย ไข่ต่งดี ฮังเดียวได้หั่นเนาะ
ฮังเดียว
อุ้ย
เลี้ยงมันก็ได้มี
เลี้ยงบ่อย่างนี้ เลี้ยงแนวใด
เลี้ยงเอาน้ำใส่มันกระดูกก็มี ก็เอาให้มันกิน
แบบว่าเพิ่นเอาน้ำมาห้อยใส่ง่าไม้นะครับไว้
นี่เด้สูตรมันนะพ่อบุญ
ใส่สูตรมัน
นี่น้ำมันเนี่ย น้ำแขวนอยู่กกม่วงนี่ละ
โอ้ อันนี้ครับนี่ เพิ่นน้ำห้อยไว้
มันก็มากินน้ำ
ห้อยไว้ เศษอาหารว่าวัดนี้
เศษอาหารก็มี ก็เอามาให้
แล้วก็เศษอาหารนำเนาะมาหันไว้เนาะ โอ้ นี่แหละครับ จั่งว่าไข่เพิ่นต่ง ไข่มดแดงเพิ่นต่ง เพิ่นเอาเศษอาหารใส่ไว้ให้มาให้กินนำกับน้ำ อุ้ย ดีๆ ครับ ผมสิไปทดลองเบิ่งก่อน แบบนี้ ไว้ข้างเฮือนผมละ ผมสิลองก่อนครับ นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ แหย่ประมาณสองสามฮังครับ ตัวนี้แม่เป้งครับนี่ ตัวนี้ก็แซ่บเด้ครับนี่ ตัวนี้ไข่ครับ พอดีงามเลย อาจจะปนแหน่เด้อครับ เพราะว่ามันเลือกบ่ดีนะ แต่ก็ได้หลายดีอยู่นะครับ นี่แหละครับ บ้านเฮา อยู่แบบพออยู่พอกินเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ